กิจกรรมความเพียร สาม วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หก Ep ที่ สาม บทที่ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนกตาพุทธา ชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาจพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกธัญโยปิติภาคัสมิง โมคคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทราหุลากัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตเก เกสันโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวัฏโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทศิวลี เถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะ เสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาศิลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกัง ทชะคังปชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะ อาตานติยสุตกัง อากเสชทนังอาสิ เสสาปกระสันทิตา ชินานานาวระสังยุตตา สัตตปกะละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิระนัตตุปัทวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิ ชินะปัญชเรติ บทที่ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสะมภินิมิตสาวุทันตัง สีเมขลังอุทิตะโครสะเสนะมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมภิยุชิมตะสภรติง โครัมปะนาละวกะมัคคะมะทะทะยะคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงขจวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมสะนีวะสุธานุนันตัง เมตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะคัตขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทะลังอิวะคัพพินิยาจินจายะ ทุตถวจนังชนะกายะมัชเชสันเตนะ โสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาโหตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโหตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังยานาคะเทนะวิธินาวิชนะชิตวามุนินโทตันเตชะสาโหตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคทายโยวาจโนทินะทิเนสร เตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสุปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปปลาชิตตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้าปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุทชาเยปิจะอันทสัมภาวาสังเสทชาตาอัทโวปปติกานิยานิกังธัมมวรังป ติจเตสัมเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆ โหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ atrajjaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทที่ สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. บทที่ เจ็ด สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พลัง เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ